โอ้ดีครับดีใจมากแล้วก็เหมือนจากที่บอกครับผมพูดจริง ๆ เลยว่าแบบผมอะมีปัญหาเรื่อง
อืม
ช่วงท้องกรดไหลย้อนหรือแบบลมในท้องไม่ดีเพราะเป็นคนกินรสจัด
อืม
อืม
พอวันหนึ่งเราได้เป็นผู้ประสบภัยพี่เดือนผู้จัดการก็เอาเคมิลมาให้ทานตลอดคือข้อดีคือผมไม่ชอบเคี้ยว
อ่
อืม
ผมชอบกลืนเลยก็พอได้เฮ้ยง่ายชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็พอวันหนึ่งมีติดต่อมาว่าเฮ้ยเคมิลสนใจโจอี้เป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหแบบ
า รับเลย
ผมคงปีนี้ผมกินเคมิลได้แบบไม่ต้องซื้อเลยครับผมก็
<laughs>
เออ
เนี่ยที่สิ่งที่ดีใจนะครับก็ดีมากๆแล้วขอบคุณเคมิลที่เห็นเด็กบ้านๆบ้านนอกคนหนึ่งที่ได้เห็นได้ให้โอกาสอะไรแบบนี้ครับก็ขอบคุณมากๆครับ
เออ อืม
มันเหมือนกับเหมาะกับคนที่แบบทำงานไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลา
อืม
เหมาะกับ
อย่างเรา
ชาวเราด้วยเหมือนกันนะครับชาวเราที่แบบทำงานหนักบางที
อืม
ดึกๆอะไรแบบนี้แบบ
อืม
ถ่ายงานนู่นนี่นั่นหรือแบบไปนั่นนู่นนี่นั่นต่างจังหวัดผมว่ามันเหมาะมากมีพกไว้สักอันสักซองสองซอง
อืม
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 ผมว่าจบชีวิตแบบสบาย
ตอนนี้หนึ่ง item ไอหนึ่ง item ในกระเป๋าของจด
หนึ่ง item ในกระเป๋าของผม
แล้วข้อดีคือรับประทานง่ายด้วยใช่ไหมครับคุณตุ้ย
เออ
ทานง่ายด้วยครับผมนี่คือมันไม่ต้อง
อืม เคี้ยว
เคี้ยวอะครับ
อืม
เอาใส่ปากแล้วก็กินน้ำตาม
ได้เลย
รสชาติกินง่ายครับ
<laughs>
<chuckles>
ไม่ขมครับกินง่ายเลยครับ
อ่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่อาจจะแบบเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย
ครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
อืม
ถ้ามีปัญหาเรื่องช่วงท้องหรือแบบเป็นกรดเป็นกระเพาะไม่ดีก็
อืม ฉันนั่นแหละช่วงอาทิตย์ที่แล้วอะฉันก็
ฝากเครมิลด้วยนะครับก็ทานง่ายแล้วก็บรรเทาอาการได้จริงๆผม
ทรมาน
รับรองผมรับประกันว่าผม เป็นจริงๆแล้วก็ผมใช้จริงแล้วก็ดีขึ้นมากจริงๆครับตอนนี้ใช้ชีวิตปกติมากๆครับ
อ่าอ่ะโอเคอ่ะถามถึงเรื่องที่เราโพสต์ล่าสุดที่บอกว่าบอกแฟนคลับว่าไม่ต้องเอาเงินมาแลกถ่ายรูปอันนั้นเกิด
อ่ะ
อ๋อ
เหตุอะไรขึ้นทำไมถึงโพสต์แบบนั้น
คือมันเป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วสำหรับผม
อืม
เรารู้สึกแบบเกรงใจมากๆเลยพี่แบบในใจส่วนลึกของผมเกรงใจเพราะว่า
อืม
เราอะเกรงใจที่ว่าแฟนคลับ แล้วก็เรารู้สึกว่า แล้วเรารู้สึกว่าไม่สบายใจเวลาแฟนคลับแฟนๆเอาตังมาแล้วก็เพื่อจะเหมือนว่าโจอี้เนี่ยไอ้ตังแล้ว
ถ่ายรูปอืม
ถ่ายรูปให้หน่อยแต่สมมติถ้าผมไปทำมันจะดูแบบเฮ้ยเราเห็นแก่เงินหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าแบบ
อืม
เอาแบบความสบายใจทั้งสองฝ่ายก็เราก็เนี่ยพี่ถือมือถือมาเลยผมถ้าผมร้องเพลงแล้วก็ผมไม่มีดีดกีตาร์หรือพิณ
อืม
พี่เอามือถือมาเลยผมอะเต็มใจถ่ายให้โดยที่พี่ไม่จะไม่ได้เสียตังค์เพราะว่า ซื้อโต๊ะเข้ามาดูซื้อบัตรเข้ามาดูแพงมากเลยนะพี่แต่ละงานแต่ละงานมันโต๊ะ
อืม
4-5 พันอ่ะ
อืม
แล้วต้องมาเอาเงินมาให้ผมอ่ะมันผมว่ามันเอาเก็บไว้แบบใช้ชีวิตประจำวันตัวเองก็ได้แบบผมกลัวแบบเกรงใจนะครับเองไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าแบบเหนือบาปกว่าแรงจริงผมก็รับได้เพราะว่า
อืม
<laughs> จริงๆพี่เพราะว่าคือผมส่วนมากมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเกรงใจมากกว่าแบบ
อืม
เวลาแบบสมมติเวลาไม่มีมือถือก็ตามเวลาเอาเงินมาให้หน้าเวทีเราเนี่ยแบบ เฮ้ยมันเกรงใจนะพี่เอาจริงมุมผมเกรงใจ
อืม
ผมก็เลยแบบเกรงใจผมก็เลยต้องเดินไปรับจริงๆผมอ่ะ
อืมๆๆ
ก็ยิงแบบไม่เป็นไรเลยนะพี่ๆมาดูไม่ต้องเอาแบบเขาเรียกว่าทิปหรืออะไรให้ผมแต่ถ้าเอามาผมก็จะเอาไปทำบุญ
อืม
ก็แบบน่าแฟร์ๆกันไปก็ผมว่า เอาความสบายใจของทุกคนดีกว่า
หลังจากที่โพสต์ออกไปแล้วแบบว่าแฟนคลับให้ความร่วมมือพอสมควรไหมคะหรือ
อ๋อก็มีครับเพราะร่วมมือแบบก็มีแบบบ้างแต่ ก็มีแบบร่วมมือดีขึ้นครับจริงๆก็น่ารักมากๆแฟนคลับเวลาผมไปเล่นก็น่ารัก
อืม
อืม
แค่ผมอ่ะผมรู้สึกแบบแค่ผมแบบรู้สึกไปเองแหละว่าแบบเรา
เราแค่เกรงใจ
เกรงใจพี่พอเราเจอบ่อยมันรู้สึกแบบไม่สบายใจเลยแบบ อ่ะอย่างผมไปเล่นแบบ ตามแบบ พี่ๆทำงานโรงงานอย่างเงี้ยแบบ
อืม
อืม
แฟนๆผมอ่ะแบบทำงานโรงงานหรือแบบทำงานแบบคือทั่วไปอ่ะแบบสาวโรงงานหนุ่มโรงงานเนี้ยแล้วเอาทิปมาให้เรา100 200อ่ะแล้วเขาเงินเดือนเขาอาจจะแบบผมกลัวแบบ
ไม่ได้เยอะขนาดเรา
มันทำให้ ลำบากมันเยอะไปกลัวลำบากอะไรเนี้ยแต่ถ้าแบบเต็มใจให้โดยแบบ โดยที่ถ้าพี่ๆสบายใจก็ผมก็ไม่ว่านะไม่ได้มีความแบบ
แต่
ห้าม
ในความคิดเรามันไม่ได้อยากให้เป็นธรรมเนียมใช่ไหมว่าถ้าถ่ายรูปกับโจลี่ต้องใช้เงินอะไรอย่าง
ใช่ใช่ใช่
อืม
เงี้ย
คือถ้าสมมติอยากถ่ายรูปผมอ่ะไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมเลยนะ
อืม
เอามือถือมาเปิดกล้องแล้วก็ผมถ่ายให้ โดยใจแบบ เรา เลยใจแลกใจกันไปเลยแบบว่าจะได้แบบสบายใจทั้งสองฝ่ายก็
แต่ว่าทิปอะไรก็ยังให้ได้
ครับทิปก็ให้ได้ปกติแบบ ถึงแบบทิปให้ผมก็เต็มใจรับ
เออ
ถึงแบบไม่ให้ผมก็ไม่เป็นไรแบบผมว่าทุกคนซื้อบัตรมาดูผมอ่ะผมว่า ทุกคนที่ซื้อโต๊ะซื้อบัตรในร้านอ่ะ เขาคือแบบแรงสำคัญของผมทำให้ชีวิตผมดีขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมอยากให้เขาได้รับจากผมอย่างเดียว
อืม
เขาให้ผมมาเยอะแล้ว
อืม
ให้แบบมาดูซื้อบัตรมาดูให้มาเยอะจนปีนี้ผมได้มีโอกาส เล่นคอนเสิร์ตเก็บตังค์ทำบ้านให้ตาให้ยายได้
อืม
มันก็เพราะพี่ๆที่มาดูคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าแบบการให้ตังค์ให้อะไรหน้าเวทีมันก็เลยเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเกรงใจมากๆเพราะว่าแบบพี่ๆให้ผมมาเยอะแล้วอะไรแบบนี้ครับ
เคยได้เยอะสุดเท่าไหร่
ครับ
กับการโพสต์อันนี้ขึ้นมา
ไม่นะครับก็อย่างยกตัวอย่างอย่างคุณเบิ้ลพี่ก้องอะไรแบบนี้เขาก็ทำดีมากผมอันนี้ผมเห็นด้วยผมก็เห็นด้วยกับพี่เขาที่เงินทุกบาทสตางค์เอาไปทำบุญเนี่ยผมก็ว่าถ้าเราผมก็จะเผื่อถ้ามันอันนี้ไม่ได้เราก็จะปรับแบบนั้นว่าเงินที่ได้มาก็จะเอาไปทำบุญเผื่อแบบความสบายใจได้ทำบุญด้วยจะได้แบบสบายใจทั้งสองฝ่าย
โจอี้อย่างที่เราโพสต์ไปนี่เพราะว่าเราอยากจะชี้แจงความบริสุทธิ์ใจด้วยกลัวคนจะแบบมอง drama ว่าแบบว่าเข้าถึงตัวยากด้วยอย่างงี้หรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ครับไม่เลยไม่เลยคือผมเนี่ย
อืมอืม
ผมมาเดินผมไปเดินไหนเดินไหนผมไปไหนมาไหนผม ไม่เข้าถึงตัวยากเลยผมสบายชีวิตผมแบบ
อืม
อืม
บ้านๆนะครับแบบ ในหมู่บ้านเงี้ยแบบ วันดีคืนดีพ่อกับแม่พาลูกสองคนโจ้หยดกุหลิงโจอี้ถ่ายรูปผมก็ยังแบบถ่ายเจอแบบมันเป็นแบบ แค่แบบว่าผมรู้สึกแบบกลัวแบบไม่สบายใจครับ
แค่เกรงใจเนาะอืม
เกรงใจเพราะว่า คือแบบทุกคนไม่ต้องแบบให้เงินผมก็ได้ตอนแบบขอถ่ายรูป
อืม
กล้องมาได้เลยถ่ายได้เลยครับแบบคือไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ประมาณ
คือสามารถเอามือถือพี่เปิดกล้องแล้วก็เปิดกล้องยื่นมาหน้าเวทีถ้าผมไม่ได้เล่นพิณกีตาร์นะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆครับแค่แบบโพสต์แบบไว้เผื่อ
อืม อ่า อ่า
ถามถึงเรื่องที่ซื้อบ้าน
โอเคอีกเรื่องหนึ่งสำเร็จความฝันสำเร็จแล้วค่ะโจอี้ค่ะบ้านตายายเนาะอืม
ครับ ครับเพราะโอ้นี่แหละครับบ้านตายายมันก็สำเร็จคือผมตั้งเป้าไว้ว่าทำงานปีหนึ่งแล้วแบบผมจะแบบ เงินที่หาได้เราจะพยายามที่แบบทำบ้าน แบบโปะบ้านจ่ายค่างวดบ้านให้มันจบ
เออเออ
เพราะว่าแบบแล้วผมกลัวแบบมันจะเป็นหนี้อะไรแบบนี้ครับ ก็เลยได้เอ้ยเราก็แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบ้านที่101ด้วยครับก็แบบเฮ้ยมันก็ ทำได้สำเร็จแล้วก็ ผมก็ติดกล้องแล้วก็เจอตายายนอนดูทีวีเอ้ยเราไม่เคยเห็นภาพนี้มาตั้งแต่เป็น20 กว่าปีแล้วนะแบบนอนหลังคารั่วมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้ววันนี้ได้ทำบ้านให้ตาให้ยายมันเหมือนแบบเอ้ยวันนี้เราก็คอมพิวแล้วว่าชีวิตผมมันก็ไม่ได้ขออะไรเยอะเลยแค่นี้ก็พอใจแล้วแบบ
อืม อืม
ตายาย
อย่าง
ว่ายังไงบ้างตายายว่ายังไง
เขาว่าไงบ้าง
โอ้ดีใจครับตายายก็สบายเขาช่วงนี้ตายายก็เขาชิวๆครับมีเหลนเลี้ยงเหลนอยู่บ้าน
อืม
อืม
ก็อย่างที่บอกครับผมว่าสิ่งชีวิตที่ผมดีขึ้นได้ก็เพราะแฟนๆที่แบบมาดูคอนเสิร์ต
อืม
แบบคือผมก็เกรงใจมากเลยนะแบบทุกคนแค่มาดูผมแบบผมก็ดีใจแล้ว มันคืออย่างนี้แค่นี้จริงๆพี่
ติดกล้องพูดคุยกับคุณตาคุณยายทุกวัน
ตะโกนไป
ใช่
ใช่ไหม
ไหมตะโกน
ตะโกน
เออ
<laughs> บอกว่า
แบบแม่ยังแบบอะไรแบบนี้ครับแม่เฮ็ดยังบางทียายตกใจเสียงมาจากไหนอะไร
อืมคือทุกบาททุกสตางค์นี่มาจากน้ำพักน้ำแรงของโจอี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับบ้าน
เออ
ครับครับ
หลังนี้
ครับก็ใช่ครับก็เนี่ยครับก็ได้บุญกุศลที่ทุกท่านแบบ
อืม
ช่วยสนับสนุนนะครับ
บุญกุศลเลย
เท่าไหร่ราคา
เออ
แฟนๆด้วยครับแฟนๆด้วยครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
บ้าน
หมดไปเท่าไหร่
ใช่
โอ้ยบ้านผมทำไม่เยอะมันเป็นบ้านแบบทำ คือถ้าก็ทำเท่าที่ตัวเองมีครับก็ราคาก็ประมาณ
อืม
ถ้าหลังเป็นหลังก็เท่าไหร่วะพี่เดือน
ล้าน
900,000 950,000
ประมาณ
งานเกือบล้าน
ผมเหมา 950,000ยังไม่ทำครัว
อ่
อ่า
แล้วทีนี้ทำเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันเฮ้ยถ้าไม่มีครัวจะทำอาหารที่ไหนวะเนี่ย
า <laughs>
ก็เลย
ครัวเปิดปะ
บอกพี่ที่เป็นเจ้าของพี่ที่คนทำบ้าน
เออ
ไอ้เฮ็ดพวกข่อยน้ำเนี่ยไอ้ พวกยังแบบยังไงพ่อเสียบ้างตู้เย็นพ่อได้เฮ็ดแนวกินได้ ตอนนี้ก็ทำครัวเพิ่มอีกก็ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณล้าน 2 ล้าน 3นะครับ
เรียกว่าหายใจโล่งแล้วไหมแบบหลังจากที่แบบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไร
ทำบ้านเริ่มครับ โอ้พี่ โล่งมากคือผมคุยกับพี่เดือนอยู่ประจำว่าพี่เดือนชีวิตผมนะ
อืม
ผมอะไม่ได้ ชีวิตผมเป็นตอนเนี้ยมันดีแบบมากๆเลยนะครับ แบบอะไรที่จะมันทำให้เราแบบ ที่มันแบบรู้สึกแบบไม่ดีอะไรต่างๆผมแบบผมรับได้หมดทุกหรืออะไรที่เราแบบเหนื่อยหรืออะไรผมอะทำได้เลยแบบผมพร้อมที่จะยังไงก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ย
ยาว
ผมแบบเหมือนบรรลุว่า
นี่นาน แหละ
ทำบ้านให้ตาให้ยายได้สบายคุณแม่ก็ได้อยู่สบายแล้วผมชีวิตผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะไรแบบนี้คุยกับพี่เดือนแล้วว่าผมแบบยังไงก็ได้เลยชีวิตตอนนี้
อ่ะแล้วเป้าหมายต่อไป
ยังมีอีกไหมยังมีเป้าหมายต่อไปอีกไหมคะ
เรา
ก็มีครับคือมีคนบอกว่าคุยกับพี่บอยโยมุตพี่บอยโยมุตเคยไหมครับบอยโยมุตลาก่อนที่ร้องเพลงลาก่อนว่าพี่เนี่ยผมบ้านผมเสร็จแล้วผมอยากมีแบบอีกหลังอยากลองทำนั่นนั่นพี่บอย
คอนเสิร์ตใหญ่
เนี่ยพี่ก็ทำบ้านพี่บอยแกก็ทำบ้านแกก็บอกว่าเฮ้ยต้องมีหนี้ต้อง
จะได้มีแรงขับเคลื่อน
แรงกับเพื่อนต้องเหรอเฮ้ย
เราจะหานี่แล้วเหรอ
ไปเตะบอลเจอกันพี่บอยเอาเหรอครับพี่เฮ้ยผมก็คิดเลยเราต้องมีต้องมีนี่ต้องมีนี่ต้องมีนี่ แล้วนี่ก็คิดอยู่ครับว่าจะกู้อีกหลังหนึ่งแล้วก็
โอ้โห
ว่าจะทำแบบว่าเป็นสตูเพื่อให้ตัวเองแบบถ่ายงานนั่นนี่ได้
อ๋อ
ที่ไหนอะที่กรุงเทพหรือที่
ของตัวเองบ้านเลยข้างบ้านกรุงเทพนะครับ
อ๋อ
แต่ล่าสุดผมไปถามพี่ที่เป็น
อืม
ดูแลหมู่บ้านมีคนมาจองแล้วนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่ามีความถ้าคนมาจองแล้วถ้าเห็นข่าวนี้ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ผมขอหน่อยนะครับ
ให้ผมได้ไหม
จองขอซื้อต่อ
ในลองอ้อนเขาหน่อยสิเพื่อเขาจะให้
ผมขอซื้อต่อได้ไหม
ผมขอแบบว่าถ้านี้ได้ก็เอาหลังถัดไปหลังนี้ผมขอแล้วกัน
อาจจะมีคอนเสิร์ตใหญ่บ้างไหมแฟนๆถามหา
เออ
ที่
แพน
plan มีคอนเสิร์ตใหญ่มีปะ
แพนไว้ปีนี้ครับแต่ยังไม่รู้ว่าแน่ชัดเดือนไหน
อืมก็คือแฟน
ไปปีมีปีนี้แน่นอนปลายปีนี้แน่นอน
แต่มีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
อ่า
ๆแฟนๆถามหาเยอะไหมแบบอยากเห็นคอนเสิร์ตใหญ่
โอ้เยอะครับเยอะครับก็คอนเสิร์ตใหญ่ก็บรรจุคนประมาณ40คน
นะ
ฮะ
ใจเย็น
เดี๋ยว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  คุณโจอี้
แม่กับพี่สาวแล้วก็ ตากับยาย4คน
อ่า
อีกเท่าไหร่นะอีก
สาม
36 คน
36ก็เป็นแฟนๆหยอก
เออแล้วพวกพี่ล่ะ
สื่อมวลชนไม่
แล้วพวก
แล้ว
ได้ไปเหรอ
พี่อ่ะ
สื่อมวลชน
สื่อมวลชนไม่ได้ไป
อ๋อมีไว้อีกครับมี
สื่อมวลชนอ่ะ
เออ
ไว้อีก
อ่า
หยอกนะก็พยายามที่จะ เท่าที่เราอยู่ได้และอบอุ่นที่สุดครับ
มองที่ไหนไปบ้างคะทำเล
ที่ไหนนะ
ยังมีโอกาส
อิมแพค
ยังไม่มีเลยครับยัง
ไม่ถึงขั้นอิมแพคราชมังใช่ไหม
ถึงขั้นอิมแพค
โอ้ไม่หรอกครับ
อ๋อ
แต่ละราชมังไปดูคอนเสิร์ตเขาอยู่แต่
อืม
ตัวเองยังผมว่ายังอีกนานอีกไกล
มีความฝันไหมตอนไปดูโคเพลแล้วบอกโอ๊ยอยากเป็นโจอี้ภูวศิษฐ์อยู่ในราชมัง
ก็ไม่คิดแบบไม่เกินฝันมากๆเลยครับถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าผมยังอยู่ในแบบเขาเรียกยังอยู่ในวงการได้นานก็
อืม
สาธุก็เป็นยังบุญยังบุญนะครับ
คิดว่าคอนเสิร์ต3-4 ชั่วโมงเราเอาอยู่ใช่ไหม
เตรียม ทุบเตรียม เออ
พออยู่ครับผมต้องผมฟิตร่างจะฟิตร่างกายดีๆ
เออ
อ่า
เตรียมทุบสถิติกดบัตรภายในกี่นาทีไปหรือยังคะ
1 วินาที
เออ
โอ้ รอดูรอ
เพราะว่ามีบัตรกี่ใบ
ไม่
วินาที 40 ใบ
เพราะบัตรกี่ใบ
1 วินาที1 ใบ
อ่ะโอเคครับปลายปีเจอกัน
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ
ไม่บอกตอบไม่เก่ง
ตอนนี้บ้านเหรอครับผมมีหลังเดียวหลังกรุงเทพหลังเดียวครับ
เทพ
หลัง ร้อยเอ็ดหลังเดียวครับ
บ้านยาย
สรุปตอนนี้คือมีสองหลัง
สองหลังที่ร้อยเอ็ดแล้วก็
แล้วแม่อยู่ไหนตัวเอง
แม่อยู่กับผมที่กรุงเทพครับ
อ๋อ